คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นทุกข์เพราะว่าเกิดความทุกข์จากสิ่งที่คนอื่นสร้างปัญหามาให้กับเรา แต่เราต่างหากที่นำสิ่งนั้นที่เกิดปัญหาเนี่ยมาคิดต่อจริงไหมครับ บางครั้งเนี่ยเรามีปัญหากับใครสักคนกับบางสถานการณ์ มีอุปสรรคเกิดขึ้นกับเรา เราต่างหากที่เก็บมันมาไว้ ก่อนนอน ตื่นนอน ระหว่างวัน เราดันโปรแกรมเนี่ยอารมณ์นี้ ความรู้สึกนี้ และคำพูดแบบนั้นที่เราไม่ชอบกับใครสักคน คุณเนี่ยอยากมีชีวิตที่ดี อยากเจอคนที่ดี อยากมีเงิน แต่คุณดันพูดสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณไม่ชอบใครสักคนที่ทำอะไรกับคุณ แต่คุณดันพูดถึงเขาบ่อยมาก เพราะฉะนั้นนั่นคืออยากให้คุณสังเกตโปรแกรมของตัวเองครับ ยิ่งคุณไปพูดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณกำลังสั่งจิตใต้สำนึกว่าเอามาสิ เอามาสิ จิตใต้สำนึกมีหน้าที่เดียวครับ คือรับฟังคำสั่งแล้วก็ไปเอาสิ่งที่คุณเนี่ยอยากได้มา ทั้งที่มันจะดีหรือไม่ดี มันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าคนดีหรือไม่ดี อันเนี้ยดีหรือไม่ดีนะเจ้านาย มันแค่บอกว่าอ๋อเจ้านายสั่งเดี๋ยวไปเอามาให้นะเจ้านายนะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ เลิกพูดถึงสถานการณ์ หรือคนที่คุณไม่ต้องการได้แล้วครับ เลิกเอากลับมายำหรือคิดต่อในความคิดคุณได้ละ หรือยำความรู้สึกคุณได้ละ มันเจ็บปวดเพราะอะไร เพราะคุณเอากลับมาคิดต่อ คนอื่นเนี่ยเขาจบกับคุณไปนานแล้วนะไอ้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ แต่คุณน่ะยังไม่จบยังคิดต่อ มันก็เลยทำให้คุณเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเลิกที่จะพูดถึงหรือคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการ reset ตัวเองใหม่ตั้งแต่วันนี้แล้วพูดในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะครับ มันจะได้ให้คุณมี feel พลังงานที่ดีมากๆ คิดดีคิดบวก แล้วก็มีความสงบสุขในจิตใจ ใครในที่นี้ทำได้ครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าฉันทำได้ครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ